วันนี้จะพาทุกคนมาอัปเดตอาการของคิงโจกันนะคะ ตอนนี้แผลแห้งหมดแล้วค่ะ เหลือตกสะเก็ดนิดหน่อย ก็กินยาและทำแผลผ่านมา 5 วันแล้วนะคะ ช่วงนี้คิงโจก็ยังทำแผลทุกวันนะคะ แล้วก็กินยาเช้าเย็นจนกว่ายาจะหมด ยาที่ได้มาเนี่ยก็จะมียาลดการอักเสบแล้วก็ยาฆ่าเชื้อ ในส่วนของสาเหตุเนี่ยคุณหมอก็ยังไม่รู้ค่ะ ถ้าเป็นอีกรอบนี้ก็น่าจะไปส่งตรวจมะเร็งตามที่ทุกคนแนะนำ อุปกรณ์ในการทำแผลของคิงโจก็มีประมาณนี้นะคะ ในส่วนของสเปรย์นาโนอันนี้ซื้อเพิ่มมาเองค่ะ เริ่มต้นเนี่ยก็ใช้สำลีชุบน้ำเกลือเช็ดแผลกันก่อนเลย เสร็จแล้วก็ฉีดสเปรย์นาโนเข้าที่แผลค่ะ สเปรย์อันนี้นะคะ ช่วยทำให้แผลแห้งไวมาก เสร็จแล้วนะคะ ฝนก็จะใช้ผ้าก๊อซรองแผลก่อนที่จะใช้ผ้าพันอีกทีนึง ก็เพื่อป้องกันไม่ให้เนื้อเนี่ยติดกับผ้าพันแผลค่ะ คิงโจเนี่ยน่ารักมากๆค่ะ ให้ความร่วมมือกับแม่ตลอด ไม่เคยดื้อไม่ซนแล้วก็ไม่ต่อต้าน เสร็จแล้วนะคะ ก็มาป้อนยากันต่อ ฝนจะตกลงกับคิงโจก่อนทุกครั้งที่ป้อนยาตลอดค่ะ ถ้าคิงโจยอมกินยาดีๆนะคะ ฝนก็จะให้กินขนมเพื่อเป็นรางวัล หลายๆ คนก็จะแนะนำมาหลายวิธีค่ะ อย่างเช่นใส่ยาในอาหารจะกินง่ายกว่า จะบอกว่าเลี้ยงคิงโจมา 9 ปีลองมาหมดทุกวิธีแล้วค่ะ และวิธีนี้นะคะ ก็เป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็กินได้ไวที่สุดแล้วค่ะ กินยาเสร็จแล้วก็เข้านอนกันค่ะ คิงโจเนี่ยเป็นน้องหมาที่ติดที่นอนมากๆ ถ้าไม่มีที่นอนนะคะ ก็จะไม่ยอมนอน ที่นอนอันนี้นะคะ นอกจากจะนอนสบายแล้วก็ช่วย save การบาดเจ็บของน้องหมาได้ด้วย แม่ๆคนไหนสนใจกดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ